สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆกับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเลขเด่นตารางแต่ว่าลืมเขียนตารางนะครับพี่ๆก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วนะครับไม่ ดวงไม่เฮงไม่ปังเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็ มาที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ เลขตารางของเรานะครับวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าผมยังไม่สรุปผลเลยนะครับพี่ๆรีบไปไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอสรุปผลคร่าวๆก่อน ผลของวันที่ยี่สิบแปด นะ <coughs> ครับผมเมื่อวานนี้ผมให้สี่ สี่กับเก้าไปนะครับผมขอสรุปเลขเจาะก่อนเนาะ ผลที่ออกเฉพาะกิจสี่ หก สองกับสาม หนึ่งของเราไม่มีนะครับ พิเศษสอง เก้า สอง เก้า ศูนย์กับหก ศูนย์นะครับ ของเราใครวิ่งที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้าศูนย์นะครับ อุตส่าห์เน้นเก้าหนึ่งนะครับผม ปกติหนึ่งเก้าหกกับห้าเจ็ดนะครับผม อันนี้ของเราใครวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่เก้าหกนะครับ ส่วน วี ไอ พี ศูนย์ สอง สี่ กับศูนย์ หนึ่งนะครับอืมนะครับผม ของเราไม่มีเนาะสอง สี่ สี่ สองนะครับมาเป็นเพียงเลขวิ่งนะครับในรอบนี้ นี่ครับผม ส่วนในเลขตารางของเรา นะครับเลขตารางของเราเนี่ย ห้าเจ็ดนี้มานะครับมาในเลข ไอ้รอบปกตินะครับห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ เก้าหกไม่มีมาแค่รอบเดียวนะครับเลขตารางอ๋อนี่เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจก็มานะครับพี่ๆนี่เลย เนาะสรุปแล้วมาในสองคู่ นะครับอันนี้หนึ่งคู่เนาะ สองคู่นะครับเลขตารางนะครับสามหนึ่งกับห้าเจ็ดนะครับ ส่วนตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆมาแค่สายรูดเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ นะครับมารับชมกันต่อเลยนะครับ แนวทางวันนี้ผม ตัววิ่งผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆผมได้เลขพี่น้องผมให้วิ่งไปที่เลขสอง สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด นะครับ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆอืมนะครับผมลืมเขียนเลขตารางนะครับพี่โอ้นะครับ เนาะก็เป็นประมาณนี้แหละครับพี่ๆกินยาไปด้วยเนาะ อืมนะครับลืมจับวินเลขตารางเลย มีเจ็ดนะครับแล้วก็มีสี่ แล้วก็มีหนึ่ง แล้วก็มีสองนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ใครไม่ชอบที่ผมเจาะให้นะครับก็จับวินเลขตารางได้นะครับพี่ๆ ก็ผมให้สองเนาะแล้วก็สาม นะครับ ตัวเน้น ตัวเน้นก็จะเป็นที่สอง เจ็ด สอง หนึ่งนะครับผม สาม หนึ่ง สาม สองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ สามตัว สามตัวให้ไปที่สาม สอง เจ็ดนะครับ สอง สาม หนึ่ง นะครับพี่ๆประมาณนี้เลยนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเลขเด่นตาราง ก็เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาเนาะก็ขอให้มีโชคเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ